สวัสดีค่ะ วันนี้กับข้าวบ้านเรามีเมนูเป็นอาหารว่าง อาหารทานเล่นๆนะคะ จะทานเจหรือทานมังสวิรัติหรือคนที่ทานปกติก็ทานได้ค่ะ วันนี้เราทำหัวไชเท้าทอดแบบใส่ถั่วลิสงนะคะ เราจะได้โปรตีนจากถั่วลิสงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ วันนี้เราทำไม่เยอะ เราใช้หัวไชเท้าครึ่งหัวใหญ่ค่ะ ขูดให้เป็นเส้นฝอยแบบนี้ค่ะ พอเราขูดเสร็จมันก็จะได้ในลักษณะฝอยแบบนี้เลย แล้วเราก็จะนำหัวไชเท้าที่เราขูดไปต้มนะคะ ต้มให้หัวไชเท้าสุกค่ะ จากนั้นก็ไปเทน้ำร้อนออกล้างทำความสะอาดสักสองน้ำนะคะ เพื่อลดความขื่น บีบน้ำออกให้หมดแล้วก็พักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะไปต้มถั่วกันนะคะ ถั่วของเราจะแช่ไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้ถั่วมันนุ่มขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มค่ะ ในการต้มเราจะใส่ช้อนสแตนเลสสั้นลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ถั่วมันเปื่อยเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ล้างน้ำพักไว้ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งมันสองช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้าสามโต๊ะพูนเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชานะคะ แล้วเราก็คนให้แป้งมันเข้ากันดีกับน้ำนะคะ จากนั้นก็ใส่หัวไชเท้าที่เราลวกไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เห็ดหอมวันนี้เราใช้ห้าดอกนะคะ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำให้นุ่มค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ถั่วลิสงที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ ถั่วลิสงวันนี้เราจะใช้สองร้อยกรัมนะคะ ใครจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมถาดแล้วก็รองด้วยฟอยล์นะคะ พอรองเสร็จแล้วเราก็นำหัวไชเท้าที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเกลี่ยให้ทั่วกระถาดนะคะ ใครจะมีถาดทรงไหนก็สามารถนำมานึ่งได้ค่ะ พอมันเกลี่ยให้เข้าที่แล้วเราก็จะนำฟอยล์มาปิดหน้าหัวไชเท้าของเราเพื่อไม่ให้น้ำมันหยดลงไปนะคะ ในตอนที่เรานึ่งค่ะ พอเราปิดดีแล้วเราก็จะนำไปนึ่งนะคะ วันนี้แอดมินนึ่งครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างมันสุกดีนะคะ เราก็ยกถาดขึ้นมาพักไว้ค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิท จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นหนึ่งคืนเพื่อให้มันตัดง่ายนะคะ ตอนเช้ามาเราก็นำออกมานะคะ แล้วเราก็จะมาตัดกันค่ะ เราจะตัดหัวไชเท้านึ่งของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะหั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ก็นำหัวไชเท้าของเราลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบเอามาทอดก็สามารถทานได้ตั้งแต่ตอนที่เรานึ่งเสร็จนะคะ พอเราทอดเสร็จก็จัดจาน จิ้มด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้โปรตีนจากถั่วค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ